ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิก ประจำวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดู ไพ่โหราศาสตร์มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีพิจิกนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอังคาร เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ตนุเราไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราเจออะไรในช่วงนี้นะ ถ้าในพื้นดวงเดิม ท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าเป็นดาวที่เป็นมิตรนะครับ หรือมาจากภพเรือนที่ดีก็ให้คุณนะถ้ามาจากภพเรือนไม่ดี สัมพันธ์การกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีเขาเรียกว่าภพอริในราศีเมษเนี่ยเราเรียกว่าภพอริ อริแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจแต่ข้อดีเนี่ย เฉพาะนะครับชาวราศีพิจิกนะ ที่ดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรจะหมายถึงการพัฒนาตนนะฝึกฝนตนเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะรู้นะอันนี้คือข้อดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวเราไปไหน ตัวเราก็ไปอยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่2ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย เขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนอริแต่อย่างที่ผมบอกไปอริสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับคือการพัฒนาตนก็แสดงว่าชาวราศีพิจิกก็อาจจะมีเรื่องที่อยากจะทำนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าในพื้นดวงของคุณมีดาวอะไรตั้งรับ เราก็จะพัฒนาตนหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องนั้นนะถามว่าสำเร็จไหมถ้าไม่สัมพันธ์การกินีมีโอกาสสำเร็จสูง นะแต่ถ้าเกิดสัมพันธ์การกินีก็ต้องค่อยๆแก้ไปนะครับนะแต่ถามว่าดีไหมดีฮะดาวเป็นเกษตรเนี่ยคือเข้มแข็งนะส่วนอีกภพเรือนนึงเนี่ยเป็นเกษตรแปลว่าแก้ไขปัญหาได้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเราเคลียร์ได้เรารับจบนะก็ถือว่าดีนะครับยิ่งมีความมุ่งมานะตั้งใจอยากจะทำอะไรเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะทำได้ตามที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะได้ไพ่พระแม่ลักษมีนะเอาล่ะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับถ้าคุณทำนะครับจะได้ เขาเรียกว่าจะได้ผลงานเกินคาดนะครับพระแม่ลักษมีเนี่ยท่านเป็นเทพเจ้าแห่งเงินตราสวยและรวยมากนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับบางคนก็อยากจะพัฒนาตัวเองทำนู่นทำนี่เนาะแล้วก็เรียนรู้ศึกษาตั้งใจทำนะครับคุณก็จะมีความสำเร็จอยู่เบื้องหน้าก็ยินดีด้วยท่านใดมีสายยานองค์พระแม่ลักษมีนะครับก็สามารถที่จะนะครับกราบไหว้ขอพรในสิ่งที่คุณปรารถนาได้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้ยังไงต่อนะครับได้ไพ่นะครับอาทิตย์จันทร์นะ นะครับก็ คือไพ่อาทิตย์จันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่ผัวเมีย นะครับนะตามตำราเนาะเขาเรียกเป็นคู่ผัวเมียแล้วก็ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะขัดแย้งนะเพราะว่า เหมือนกับ อยู่กันคนละมุมมองนะอยู่กันคนละมุมมองอ่ะเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระจันทร์ก็ตกเนาะ เวลาพระอาทิตย์ตกพระจันทร์ก็ขึ้นเนี่ยมันจะสวนกันไปมันจะสวนกันมาเนี่ยแหละนะครับพอเวลา เราเห็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าจันทร์ดับนะในวิชาโหรก็แสดงว่าจริตในเรื่องของความใส่ใจเนี่ยมันจะมีน้อยนิดนึงนะจะออกไปในทางอีโก้มากๆนิดนึงนะครับนั่นก็หมายความว่าการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอริแล้วได้ไพ่ใบนี้นั่นก็หมายความว่าพยายามนะครับถนอมน้ำจิตน้ำใจคนใกล้ชิดนะครับคู่ครองหรือเพื่อนฝูงหรือคนที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยจะดีกว่า นะถ้ามีอะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตที่จะทำให้ไม่เข้าใจกันก็พยายามนะครับตัดที่ต้นเหตุนะพยายามเคลียร์พยายามขอโทษขอโพยอะไรประมาณนี้จะทำให้เรื่องที่มันยุ่งยุ่งวุ่นผ่านพ้นไปได้นะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพกัมมะนะที่แปลว่าวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตความรับผิดชอบการงานการกระทำ นะก็ตั้งแต่วันที่15นะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 5:03 น.ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับไปอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับคำว่ากัมมะมรณะก็อาจจะเจอเรื่องที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับในวิถีชีวิตนะอาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะไปข้องแวะนะครับกับเรื่องของสุขภาพนะคนใกล้ชิด เพื่อนบ้านญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับหรือบางครั้งก็อาจจะไปงานขาวดำได้นะครับแล้วแต่นะแต่ละคนนะครับ คือเวลากัมมะมรณะถ้าเกี่ยวเรื่องงานนะครับก็จะเป็นช่วงที่อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับดำเนินชีวิตผิดพลาด นะหรืออาจจะเกี่ยวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือไม่สบายเนื้อสบายตัวนะครับหรืออาจจะทำงานจนเกินไปนะก็ต้องรู้จักจัดสรรเวลาให้ดีนะครับก็ถือว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตในช่วงนี้จะดีที่สุดนะแล้วก็ค่อนข้างจะเบื่อเซ็งหลายๆอย่างนะไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่จะช่วยเสริมอย่างไรนะครับ ส่วนหนึ่งเลยก็ นะครับก็คือไพ่เนี่ยเขาเรียกเป็นไพ่ที่ ค่อนข้างนะ โดดเดี่ยวเนาะ โดดเดี่ยวแล้วก็มักที่จะคิดไปเองกับหลายๆอย่างเนาะ สาเหตุที่ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจผิดหวังหรือไม่ได้ดังใจอะไรประมาณนี้เป็นเพราะเราคิดไปเอง นะการที่เราออกมาจากนะครับความมืดถือไม้เท้าแล้วก็เอามือเนี่ยนะครับกุมที่อกนะครับนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ นะกับเรื่องบางเรื่องก็มันต้องอยู่ที่การสื่อสารนะครับส่วนใหญ่เราคิดไปเองทั้งนั้น เราคิดไปเองนะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเราสื่อสารกันรู้เรื่องนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรคุณชอบอะไรผมชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไรก็ยังไงก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไปตามนั้นนะดีกว่าเก็บไว้ไม่คิดคิดไปเองน้อยอกน้อยใจเนี่ยมันไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นมีแต่ทำให้เรื่องมันแย่ลงนะถ้ามีโอกาสนะครับก็เปิดใจคุยกันนะครับเพราะเรือนในราศีเมถุนเนี่ยเป็นเรือนที่ดาวพระพุธนะครับเป็นเจ้าเรือนนะซึ่งดาวพระพุธเนี่ยก็โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้วนะถ้าเกิดคุณสื่อสารดีคุณก็สามารถประสบผลสำเร็จได้แล้วเรามาดู อาทิตย์ราหูเนาะนะครับอาทิตย์ราหูเนี่ยก็ต้องบอกเป็นคู่ที่ไม่ค่อยจะหวังดีกันเท่าไหร่อิจฉาริษยาเราได้ดีอะไรยังไงไม่ได้ก็แนะนำนะครับถ้าคุณจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ อย่าพยายามอย่าไปโอ้อย่าไปอวดอย่าไปอะไรนะครับนิสัยที่เป็น ชอบโอ้ชอบอวดหรือนิสัยที่แบบว่าชอบให้คนอื่นชมว่าเก่งดีสวยหล่ออะไรเงี้ยนะครับเลิกได้เลิกหยุดได้หยุดนะครับเพราะว่า คนบางคนเนี่ยเขาทนไม่ได้นะครับกับความสำเร็จของคนบางคน นะครับเพราะว่าเราทำได้เนี่ยแต่เขาทำไม่ได้เนี่ยมันจะมีข้อเปรียบเทียบนะครับมันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเองเนี่ยอาจจะไม่พึงพอใจนะครับนะเว้นแต่คนที่เป็นกัลยาณมิตรเราทั้งนั้นนะครับ คนที่รักเราเนี่ยเขาถึงจะพอยินดีกับเรานะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ เฉยๆกับเราหรืออะไรเงี้ยเราก็อยู่เฉยๆนะครับแล้วก็พยายามอย่าไปโอ้ไปอวดหรือไปทำอะไรให้ เขาหมั่นไส้จะดีที่สุดนะครับมันไม่ใช่เพราะอะไรหรอกมันก็เพื่อตัวเราก็เพื่อตัวเขานั่นแหละมันไม่ได้มีประโยชน์อะไร นะเราทำอะไรเราก็ เขาเรียกว่ารู้อยู่กับตนดีที่สุดนะครับอย่าไปโอ้อวดกันเพราะไพ่ใบนี้อาทิตย์นะครับกับพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าทำดียังไงคนเขาก็ไม่เห็นค่าในตัวคุณหรอกจ้องคิดแต่จะทำร้ายต้องคิดแต่ทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นนะครับนะก็ระมัดระวังได้ก็ให้ระมัดระวังดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศี กันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราผลนะครับหรือเรือนความโชคดี นะครับรายได้2รายได้3โอกาสต่างๆนะแต่อีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยดี เราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับ นะ ก็ตั้งแต่วันที่10จนถึงวันที่26นะเวลา 6:45 น.ดาวเจ้าเรือนลาภผลของเราเนี่ยตกมรณะ นะครับ ลาภมรณะความหมายก็คือว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่อะไรที่เราเคยคิดว่ามันจะได้มันก็ไม่ได้อะไรที่คิดว่าแน่นอนมันก็ไม่แน่นอนมีการเลื่อน นะครับมีการผัดไปก่อนอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้เราเองอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับมันอาจจะ มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารพอสมควรนะครับแล้วถ้าเกิดท่านใดบังเอิญมีดาวพระพุธปีนี้เป็นการกินีนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยนะท่านเป็นดาวเจริญมรณะด้วยนะครับแล้วพอเป็นกาลกินีก็ให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาการสื่อสารดีที่สุดเกี่ยวเรื่องของการงานด้วยยิ่งต้องระมัดระวังแล้วเอกสารอะไรที่เป็นมรณะคือมันไม่ชัดเจนนะครับต้องมีในลักษณะของกฎหมายเข้าไปช่วยนะอย่าออห่อหมกยานะครับเพราะว่า เมื่อดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับที่มาจากเจ้าเรือนกรรมะแต่ไปแสดงผลในเรือนมรณะเนี่ย นะแล้วเป็นเกษตรเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขาให้ใส่ใจในเรื่องของเอกสารสัญญานะเวลาจะทำอะไรไงต้องระมัดระวังและพยายามอย่าไปรับปากใครถ้าตัวเองทำไม่ได้ นะครับมันอาจจะเกิดเรื่องยุ่งๆมันจะกลายเป็นแผลนะทำให้เขาใช้โจมตีเสมอไหนบอกรับปากแล้วไง ทำไมทำไม่ได้ทำไม่ได้รับปากทำไม ก่อนพูดเนี่ยเราเป็นนายตัวเราเองไง แต่พอหลังพูดแล้วก็เรียบร้อยนะครับเพราะระมัดระวังนะครับการสื่อสารถ้าไม่มั่นใจก็อย่าไปรับปากใครนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่เสริมยังไง องค์พระพิฆเนศนะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะฮะนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยถ้าสื่อสารดีเจรจาดีก็สำเร็จลุล่วงนะครับก็ตามองค์พระพิฆเนศนั่นแหละ นะครับก็คือต้องมีสตินะครับในลักษณะของการสื่อสารนะแล้วก็เอาเรื่องข้อกฎหมายเข้ามาเนี่ยสำเร็จการที่เราเปิดได้ไพ่พระพิฆเนศเนี่ยเขาบอกว่าอย่าละเลยนะครับในเรื่องที่ควรจะทำนะเขาเรียกว่าเหตุปัจจัยสมบูรณ์แห่งความสำเร็จอะไรที่เป็นเหตุ ความสมบูรณ์คุณให้ทำสิ่งนั้นนะเช่น จะเซ็นสัญญานู่นนี่นั่นเอาแบบปากเปล่าสั่งของก็ไม่วางมัดจำอะไรประมาณนี้นะ แบบโอเคพวกมืออาชีพเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดบางทีเป็นมือสมัครเล่นอะไรเงี้ยทำงานครั้งลงครั้งแรกอะไรประมาณนี้กะว่าจะซื้อใจอันนี้ก็เรียบร้อยเลยนะฮะต้องระมัดระวังนะครับนะท่านใดมีสายยานองค์พระพิฆเนศก็สามารถนะครับขอพรท่าน ให้สำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับได้นะอ้าวละเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับโหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็พระพฤหัสกับดาวเสาร์เนาะนะครับก็ส่วนหนึ่งเลยนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องวินวินนะเราได้เขาได้นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นประธานเนาะ สุภเคราะห์ดาวเสาร์ก็เป็นประธานบาปเคราะห์ใหญ่เจอใหญ่อะเห็นไหมมันก็เลยยังไงก็ต้องมันเอาเปรียบกันไม่ได้เวลาใหญ่เจอใหญ่แล้วเนี่ย มันก็ต้องเสมอภาคอย่างเดียวเนี่ยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่ให้คุณเน้นในเรื่องของความเสมอภาคคุณได้ผมได้ทุกอย่างจบแต่ถ้าเกิดใครคิดจะเอาเปรียบกันเนี่ยงานก็ต้องล่มละไม่ได้ละไม่สำเร็จนะครับ เอาละต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้อง นะครับผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการ ในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเดินดีแล้ว เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับไปอยู่ในเรือนคู่สัญญาจะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกโดดเด่น เกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อการเข้าหาคู่สัญญาซื้อมาขายไปดีลงานในหน้าตัวแทน หรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับจะสำเร็จได้โดยง่ายนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับดาวพฤหัสเล็งลัคนามีเกณฑ์ที่จะเจอนะครับคู่สัญญาที่มีคุณธรรมหรือคู่ครองหรือแฟนที่มีองค์ความรู้นะหรืออาจจะพบรักกันนะครับในลักษณะของการให้คำปรึกษารู้สึกปลาบปลื้มโอ้โหเป็นผู้ระดับผู้ใหญ่ก็เกิดความรักให้กันได้เหมือนกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตนิคนไม่มีแฟนก็มีเกณฑ์ที่จะมีแฟนเพราะคำว่าปุตตะแปลว่าการริเริ่มไปอยู่ในเรือนของคู่สัญญาก็แสดงว่าริเริ่มอยากจะมีแฟนนะแต่ก็ต้องดูช่วงวัยด้วยนะถ้าวัยแบบกระต่ออายุ15สัก ไม่เกิน35อะไรเงี้ยก็อาจจะปิ้งปังปิ้งปังกันหน่อยนะแต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะของความโรแมนติกใส่กันนะความหวานความใส่ใจกันมันจะมีความใส่ใจให้กันก็ถือว่าโอเคถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะก็ได้ไพ่นะครับกายตรีเทวีนะครับการเงิน การลงทุนได้ไพ่ใบนี้นะหมายถึงว่าเป็นคนที่รอบรู้นะครับเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทอง นะสามารถยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะเขาเรียกว่าต้องยืดหยุ่นเป็นนะครับเพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่พระนางกายตรีเป็นภริยาอีกองค์หนึ่งของพระพรหมไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะครับนั่นหมายถึงว่าตื่นตัวพอสมควรนะก็เราก็ต้องมีลักษณะของการยืดหยุ่นนะครับอะไรที่ทำให้เราได้เงินได้ทองมีโอกาสนะฮะเราก็ต้องยืดหยุ่นบ้างนะครับถ้าเกิดว่าบางทีตรงไปอะไรไปมันอาจจะไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรพฤหัสมฤตยูนะครับ คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่แล้ว ดาวมฤตยูแปลว่าแอบซ่อน นะก็มีเกณฑ์นะที่ บางครั้ง นะครับในเรื่องของเงินเรื่องของทองเนี่ยเราก็อาจจะอย่าบอกให้ใครรู้ นะครับมีเงินมีทองก็เก็บไว้นะถ้าเขาไม่ถามก็ไม่ต้องบอก นะถ้าเกิดเขาถามก็ ต้องดูอะว่าถ้าบอกเขาไปแล้วแล้วมันเสียหายไหมถ้าเสียหายก็ไม่ต้องบอกแต่เขาแค่รับรู้อ่ะนี่ก็เราก็บอกได้นะครับการที่เราได้พฤหัสกับมฤตยูเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการวางแผนดีกว่า นะการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรประมาณนี้ นะถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีถือว่าดีนะแต่ถ้าสัมพันธ์การกินีแปลว่าเงินเราเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหา นะครับดาวมฤตยูเนี่ยจะมาเอาไป <laughs> นะก็คือใครเอาก็คู่สัญญานั่นแหละเอาให้เรามาระวังไว้หน่อยนะครับอ่ะก็มีเงินมีทองอย่าไปบอกโพธนาอย่าไปให้ใครรู้นะครับแค่นั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาละนะครับอ่ะ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศ วินาศก็แปลว่าลับลับซ่อนเร้นปิดบังนะครับไม่เปิดเผยกักขังจองจำตั้งทินแดนไกลนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีพฤษภนะครับเราจะเรียกว่าดาวคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง นะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ไม่ค่อยดีนะครับตั้งแต่วันที่14ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:20 น.เรื่องของความรักก็เบาๆหน่อยนะครับ เพราะคำว่าปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะนะก็แปลว่าอาจจะไม่ได้ดังใจ นะครับคนที่เรา ชอบไม่ได้คนที่เราได้ไม่ชอบนะครับก็เป็นช่วงที่ยังต้องเรียนรู้กันอยู่นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยยังเป็นดาวที่เดินเร็วนะโดยประมาณนะ1เดือนก็เดิน1ราศีนะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่นะครับลังเลอยู่เดี๋ยวรอดาวพระศุกร์ย้ายไปกรกฎเนี่ยเรื่องของความรักถึงจะดีถึงจะสมบูรณ์ครึ่งนะครับช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันหน่อย นะหรืออะไรที่มันมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรักนะครับก็ลดละเลิกก็อยู่ห่างๆจะดีกว่านะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนวินาศนะครับ วินาศก็แปลว่าเสียหายเนาะ ดาวเจ้าเรือนวินาศไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนการงานไปแสดงผลในเรือนมรณะก็แสดงว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียหายเพราะคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับเสียหายเพราะความรักนะถูกหลอกถูกอะไรก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเมื่อดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับไปอยู่ในเรือนมรณะเสียแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับที่มีสาเหตุมาจากคู่สัญญาเนี่ยนะครับจะให้ใครยืมเงินหรืออะไรยังไงนะก็ทำเอกสารอะไรกันให้ดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้พระนางสุรัสวตีนะก็แก้ได้นะครับแก้ได้ด้วยองค์ความรู้ความสามารถนะครับ สิ่งหนึ่งเลยมันต้องมาจากเหตุและผลนะฮะมาจาก เขาเรียกเกิดจากการไตร่ตรองนะครับไม่ใช่ว่าเกรงใจแล้วให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือคนที่เกรงใจแล้วให้ยืมเงินหรืออะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่า อันนี้เสียหายหนักมาหลายคนแล้วล่ะนะครับนะคนที่เขามีประสบการณ์เขาจะมองว่าคนที่เกรงใจแล้วให้เนี่ยออกแนวเหมือนกับเป็นคนที่ น่าสงสารพอสมควรนะคือถ้าตั้งใจให้ก็ไม่เป็นไรไงแต่นี่เกรงใจให้อ่ะโอ้เกรงใจอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยอันเนี้ยน่าสงสารเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราให้เพราะเราสงสาร แล้วเวลาเราทวงอ่ะเรากล้าทวงเหรอ <laughs> ขนาดให้ยังสงสารให้เลยเกรงใจเขานู่นนี่นั่นน่ะ แล้วเวลาเอาคืนก็ไม่ยกให้เขาเลยเหรอมันก็กลายเป็นหนี้สูญไปเยอะนะก็เนี่ยเอาตามหลักการนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป นะครับก็ในเมื่อคู่สัญญาเนาะไปสัมผัสกับวิถีชีวิตแล้วได้ไพ่พระนางสุรสวดีเนี่ยยังไงในเรื่องของข้อกฎหมายผมก็ยังยืนยันนะทำอะไรเนี่ยอย่าปากเปล่ามีข้อกฎหมายนะครับแล้วก็มีความคิดว่าเอ้ยใจแลกใจอย่างงู้นอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเสียหายมาตั้งเยอะไม่รู้ว่ากี่คนแล้วน้ำตาร่วงเป็น พอๆกันไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะในฐานะผมเป็นนัก เขาเรียกว่านะเป็นที่ปรึกษาเนาะนะครับที่ปรึกษาเกี่ยวเรื่องของดวงดาวอะไรกันนะดูดวงมาหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็นั่นแหละเสียหายเพราะอย่างนี้แหละเกรงใจ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฮะว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เนี่ยแหละเขาบอกว่าเอกสารสัญญาสำคัญนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีเอกสารสัญญาเนี่ยยังไงอ่ะมันไม่สูญแน่นอน นะถึงแม้จะบิดเบี้ยวมันยังบางทีมันยังมีหลักทรัพย์มันยังมีอะไรค้ำประกันหรือไม่ท้ายที่สุดมันก็มีหลักฐานมันโบยอะไรไม่ได้นะครับก็ให้ทำตามนี้คุณก็จะประสบผลสำเร็จนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรดาวเสาร์สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะท่านเป็น ดาวเจ้าเรือนสหชะนะแล้วก็แปลว่าสังคมอะนะสังคมวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุ นะครับก็ถือว่า เข้ากับคนได้ง่ายนะครับมีการติดต่อมีการประสานงานมีการเข้าหามีการ คุกคีการสนิทสนมกันนะครับเสมือนญาติมิตรนะก็ถือว่าโอเคนะครับหลายๆคนก็พบกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนฝูงที่ดีนะครับขอคำปรึกษาในการทำมาหากินนะหรือให้คำปรึกษาดีๆนะครับเพื่อให้ก่อร่างสร้างตัวได้ง่ายนะครับในมุมดีเนาะนะแต่ถ้าเป็นการกินีก็เอาละบางครั้ง เวลาดาวเสาร์เป็นการกินีนะและอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเรื่องของหลักทรัพย์นะครับญาติพี่น้องวงศาคณาญาติ ได้เหมือนกันนะครับหรือมีของเสียของซ่อมบ่อยนะจนเบื่อ <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่เต่านะครับได้ไพ่เต่า ก็นะครับไพ่เต่าเนี่ยจริงๆเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่นคง นะอันนี้ถือว่าดีนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงพี่น้องญาติอะไรเงี้ยที่คอยช่วยเหลือถ้าเราไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีนะท่านก็ช่วยเหลือเต็มที่เลยเพื่อให้เราก่อร่างสร้างตัวสร้างบริษัทอะไรนะอาจจะให้เงินทุนอาจจะอะไรประมาณนี้ก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะถ้าเกิดในพื้นดวงคุณดาวไม่ได้เป็นกาลกินีไม่ได้อะไรเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนคุณอยู่นะแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีเนี่ย มันเป็นในลักษณะที่ว่ามันค่อนข้างจะอึดอัดใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของบางทีเป็นวงศาคณาญาติอะไรประมาณนี้ปัญหาเรื่องที่ดินปัญหาเรื่องอะไรประมาณนี้นะก็ นะครับด้วยการที่ได้ไพ่เต่าเนี่ยมันก็ต้องเอาตามตัวบทกฎหมายนั่นแหละนะมันไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้เท่ากับกฎหมายแล้ว นะครับนะก็ตัดสินใจไปตามนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร พระเกศมฤตยูนะอันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง คือไพ่นี้เป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะดาวเวลาแสดงผลในเรือนพันธุเนี่ย แล้วได้ดาวพระเกศกับมฤตยูนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยบางคนหาทางออกไม่ได้นะครับก็หาโอกาสนะครับจุดธูป16ดอก นะครับนะ จุดธูป36ดอกนะไปกลางแจ้งเลย นะครับแล้วก็เสิร์ชคาถาเนี่ยใน YouTube อะเยอะแยะหมดเลยวิธีขอขมากรรม เจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณเนี้ยนะก็ไปขอซะเพราะมันแสดงผลในเรือนพันธุเนี่ย นะครับสำหรับคนที่มีดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะแล้วไพ่มาขยายอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหาทางออกไม่ได้คุณติดติดขัดขัดอะไรประมาณนี้เนาะ คุณก็ลองไปจุดธูปนะครับแต่ว่าบางทีเราขอเนี่ย เราขออะไรเขาก็แล้วแต่เนี่ยนะเราก็อย่าไปบนนะครับเพราะถ้าบนมันลืมได้มันลืมเดี๋ยวมัน จะหนักนะครับกับเทพกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับเขาถือในเรื่องของสัจจะนะครับถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเลยดีกว่าขอเอานะครับตั้งใจแล้วขอเอาหรือทำแล้วก็แบ่งบุญให้ท่านจะดีที่สุดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ พันธุไปปุตตะนะครับถ้าเกิดพวกเขาเรียกไงนะคนที่ราหูเด่นๆราหูเป็นสีอะไรประมาณนี้นะโอ้ แล้วก็สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยส่วนใหญ่มักที่จะเสี่ยงโชคนะ ด้วย ทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะ <laughs> นะจะได้โชคเยอะแต่ว่าอันนี้แล้วแต่คนนะเพราะว่าพื้นดวงคุณต้องไม่เสียนะแล้วก็ไม่สัมพันธ์กาลกินีเพราะอะไรเพราะคำว่าพันธุไปปุตตะก็คือเก็งกำไรกับตรงนี้ได้เก็งกำไรจากหลักทรัพย์ นะเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยได้ก็ถือว่าโอเคแล้วดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือน ที่พระราหูไปอยู่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะก็ไปอยู่ในเรือนดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ นะครับนะเวลาดาวเจ้าเรือนพันธุไปปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่าลงทุนกับหลักทรัพย์อะไรเงี้ยจะซื้อมาขายไปจะเก็งกำไรเงี้ยได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับไพ่วรหะนะครับจะเก็งกำไรอะไรก็ต้องดูที่มาที่ไปให้ดีนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยฝ่ายจะสำเร็จเนี่ย ก็อย่างน้อยสัก3ครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะเพราะว่าพระราหะเนี่ยท่านตามหาคัมภีร์ถึง3โลกไงไปทั้งสวรรค์โลกมนุษย์บาดาลนะกว่าจะเจอคัมภีร์นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าจะทำอะไรยังไงก็ต้องไต่ตองให้รอบคอบ นะครับจะลงทุนจะเก็งกำไรหรือจะอะไรยังไงจะซื้อที่มาขายก็ดูให้มันชัดเจนติดขัดอะไรไหม ญาติพี่น้องเขามีอะไรยังไงขัดขวางหรือเปล่าพร้อมเซ็นไหมก็ต้องเช็คให้ละเอียดอ่ะอย่างน้อย3ครั้งนะครับถึงจะสำเร็จนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูซิไพ่ เสริมว่ายังไง ดาวพระศุกร์เลยนะถ้าทำก็ทำสำเร็จก็ดาวศุกร์เป็นดาวเงินนะเป็นตัวแทนของเงินและก็แดงของความพึงพอใจเนาะความรักเนี่ยนะครับนะก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับเกี่ยวเรื่องของการ เขาเรียกก่อร่างสร้างตัวนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็มีโอกาสสำเร็จนะครับหาโอกาสสวดมนต์นะครับไหว้พระดาวพระศุกร์นิดนึง21จบนะเอาระยะเอาแบบสั้นๆนะครับแล้วก็ขอพรท่านนะก็มีโอกาสสำเร็จนะเพราะว่าการที่ได้เลขเดียวๆเนี่ยไม่ค่อยเจอนะ เลขเดียวๆเนี่ยยังมีดาวพระศุกร์องค์เดียวเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าเขาให้พรกับชาวราศีพิจิกนะครับดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวแห่งความสุข นะครับเป็นดาวแห่งเรือนคู่ครองของชาวราศีพิจิกด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระท่านเดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จนะครับอ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่อง ของอาจารย์ผ่านช่องทาง Super Thanks ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ